ครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้บ่าวสมบัติก็ยังติดตามงานอยู่หน้างาน ปรับหน้าดินโครงการก่อสร้างสะพานไทยลาวแห่งที่ห้าบึงกาฬปากจันเราอยู่นี่นะครับหน้างานริมฝั่งโขงนะครับก่อนที่จะลงเสาเข็มนะครับท่านผู้ชมปรับหน้าดินเสร็จเห็น ผู้รับเหมาบอกว่าก็คงจะดำเนินการก็คือลงเสาเข็มแล้วนะครับท่านผู้ชม ตัวนี้ก็กำลังอยู่ในขั้นตอนการปรับหน้าดินริมฝั่งโขงอยู่ครับท่านผู้ชม เพราะว่าพื้นที่หน้า น้ำโขงนี้ความกว้างความยาวก็สี่ห้าห้าห้าร้อยเมตรนะครับท่านผู้ชมความกว้างของหน้า ดินของใต้สะพานแล้วก็ไปอีกสองข้างทั้งทั้งซ้ายทั้งขวานะครับก็เกือบร้อยเกือบห้าร้อยเมตรนะครับท่านผู้ชมเขากำลังปรับแต่งกันอยู่นะครับท่านผู้ชม กำลังปรับแต่งกันอยู่ โครงการนี้เห็นบอกว่า บ่าวสมบัติได้มีโอกาสถามนายช่างคนคุมงานนะครับท่านผู้ชม นายช่างผู้คุมงานโครงการนะครับก็เป็นข้าราชการนะครับท่านผู้ชมครับบอกว่า ในตัวลำน้ำโขงแท้ๆจะมีเสา แค่ประมาณห้าต้นเองนะครับเนื่องจากว่า มันเป็นสะพานแขวนนะครับท่านผู้ชมจะมี โซ่มีอะไรนะครับแขวนนะครับก็เลยตัวเสาสะพานก็น้อยหน่อยนะครับท่านผู้ชม บอกว่าอยู่ฝั่งไทยในสองเสานะครับฝั่งลาวสามเสา ก็คงไม่ยุ่งยากเท่าไหร่นะครับสำหรับการตอกเสาเข็มแล้วก็ทำหล่อเสาสะพานเพราะว่า เสาที่ลำน้ำโขงมันมีห้าตัวเองนะครับท่านผู้ชม แต่ว่าก็จะเป็นเสาใหญ่นะครับท่านผู้ชมเสาใหญ่เลย ไม่ถ้าไม่ใหญ่พอก็คงจะขึง ลวดไม่ได้นะครับเพราะข้างบนจะเป็นลวดขนาดใหญ่เลยนะครับ ดึงยึดตัวสะพานเอาไว้นะครับท่านผู้ชม เป็นสะพานแขวนครับท่านผู้ชม สะพานแห่งที่ห้าเป็นสะพานแขวนนะครับเหมือนกับอยู่กรุงเทพเลยครับท่านผู้ชมอยู่ในกรุงเทพส่วนกลางๆแท้ๆเขาก็ไม่ได้ปักหลักหรอกเพราะว่ามันทำยากก็จะเน้นเฉพาะสองฝั่งฝากฝั่งนะครับตัวกลางก็ปล่อยเอาไว้นะครับ ระยะห่างก็เห็นบอกว่าเท่าไหร่ ห่างอยู่พอสมควรนะครับก็ตัวละ ร้อยห้าสิบเมตรหรืออะไรประมาณนี้นะครับของ บึงกาฬเรานะแต่ว่าที่อื่นก็ไม่รู้เท่าไหร่นะครับ ความกว้างความยาวตัวสะพาน จากฝั่งทางนี้ไปฝั่งทางโน้นนะครับ ก็พันกว่าเมตรนะครับท่านผู้ชม แต่เฉพาะในลำน้ำโขงแท้ๆก็มีแค่ แปดร้อยยี่สิบเมตรเองนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าต้อง เชิงสะพานฝั่งซ้ายฝั่งขวาแต่ฝั่งของเรามันจะยาวหน่อยนะครับพี่น้อง อันนี้ก็กำลังปรับแต่งกันอยู่นะครับบ่าวสมบัติก็ตามทุกวันนะครับท่านผู้ชมเมื่อไหร่จะได้เห็นเสาเข็มลงเสาเข็มสักทีนะครับพี่น้องครับ เราก็รอคอยวันนั้นกันทุกคนนะครับท่านผู้ชม ช่วงนี้ก็ดูงานปรับหน้าดินของแมคโครเจ้าพลังยักษ์นี้ก่อนนะครับท่านผู้ชม ต้นไม้ต้นใหญ่สามารถโค่นได้นะครับท่านผู้ชมแมคโครแมคโครคันนี้นะครับ กำลังปรับพื้นที่ หน้าเขื่อนริมโขงครับท่านผู้ชมตรงนี้ต่อไปก็จะเป็นเขื่อนนะครับตรงที่รถแมคโครกำลังทำอยู่นี้จะเป็นเขื่อนแล้วก็ เอาหินเอาอะไรมาวางนะครับท่านผู้ชมเขื่อนใต้สะพานครับท่านผู้ชม เขื่อนใต้สะพานออกมารูปสวยถ้าตามแบบรูปสวยงามมากๆครับท่านผู้ชมมีพญานาคอะไรด้วยริมฝั่งโขงนะ ที่มองเห็นไปไกลๆก็จะเป็นแม่น้ำโขงครับท่านผู้ชม วันทุกวันเราก็ต้อง ดูน้ำโขงกันทุกวันนะ <laughs> ที่มองเห็นขาวๆก็จะเป็นหาดทรายครับท่านผู้ชมครับหาดทราย โผล่ขึ้นมาเนื่องจากว่าน้ำโขงช่วงนี้ก็ดูแล้วก็จะแห้งหน่อยนะครับพี่น้อง ได้มีโอกาสถามนายช่างเขาบอกว่าไอ้เจ้าของโครงการเนี่ยผู้ รับเหมาเนี่ยนะครับเพราะว่าเขาบอกว่าไอ้ ต่อเสาเข็มไม่มีปัญหาน้ำลึกน้ำตื้นก็ไม่มีปัญหาทำได้นะครับเพราะว่าตอนนี้เขามีเครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัยที่จะต่อ น้ำลึกน้ำหน้าฝนหน้าอะไรไม่มีปัญหานะครับท่านผู้ชมบ่าวสมบัติก็นึกว่าไอ้หน้าฝนอาจจะมีปัญหาแต่ไปถามผู้รับเหมาเขาบอกโอ้ยหน้าหน้าฝนหน้าอะไรไม่มีความหมายน้ำเยอะเท่าไหร่ก็ไม่มีความหมายสามารถที่จะตอบได้ตอกได้นะครับ เสาเข็มนะเขามีวิธีการของเขาอยู่นะครับท่านผู้ชม แต่ว่า ตัวสำคัญก็คือการปรับหน้าดินนะครับปรับหน้าดินตรงนี้นะครับก่อนที่จะ นำเครื่องไม้เครื่องมือลงไปนะครับก็ต้องทำไปเป็นระยะระยะครับท่านผู้ชม
คนเรามันต้องพัฒนานะครับ
บ่าวสมบัติชอบดูเจ้า พลังยักษ์ตัวนี้นะครับทำงานนะครับแข็งแกร่งมากๆเลยนะครับแมคโครคันนี้
หน้าเขา
ทำงานได้สุดยอดจริงๆครับท่านผู้ชม
ตัง มันคือเวนคืนที่ดิน เออเนาะ
เป็นงานปรับหน้าดิน
นี่ได้เวนคืนไหม
นะครับริมฝั่งโขงเมืองบึงกาฬ ช่วงบริเวณที่จะก่อสร้างสะพานไทยลาวแห่งที่ห้านะครับพี่น้องครับ
ของลุงคนนั้นน่ะนะ
ตามมาวันที่หกแล้วครับท่านผู้ชม
หมอแกก็พูดดีนะ ก็พูดดีอยู่พูดชัดคือให้ชาวบ้านเขา สบายใจอะเนาะ
ตามมาถึงวันที่หกแล้วในส่วนข้างในก็ยังมีรถอีกตัวหนึ่งนะครับเกตบดเกต
ถ้าเราใช้บัตร ก็ใช้บัตรแล้วก็เข้ามาช่วย
เกตต้นไม้ขนาดเล็กๆนะครับก็กำลังปรับแต่งพื้นที่กันอยู่นะครับวันนี้บ่าวสมบัติไม่ได้ถ่ายตัวนั้นมาให้ท่านผู้ชมได้ชม เอาเฉพาะตัวใหญ่นี้นะครับดูชมตัวใหญ่นี้เจ้าพลังยักษ์นี้ทำงานนะครับพี่น้อง
ขอความเมตตาจาก
ทางว่าเออขอ
คิดทำนิสัย
ก็ติดตามไปเรื่อยๆครับท่านผู้ชมเมื่อถึงวัน
วาง ผมนัด
เอาเสาเข็มลงเมื่อไหร่บ่าวสมบัติจะ
ก็
ไลฟ์ให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน
โอเค
เลยนะครับพี่น้อง
กลับเข้ามาเขาบอกว่า
จะได้จุอก
อ่าแกก็โอเค
ถูกอกถูกใจกับแฟนคลับที่ติดตามกันมาเนิ่นนานนะครับท่านผู้ชมบางคนรอมาเป็นสิบปีแล้วก็มีเราสะพานแห่งนี้
ขอผ้าแบบนี้
มาถึงวันนี้
ถ้าถ้าจะถ้า
กว่าจะมาถึงวันนี้ได้ก็โอ้รอมานานเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม
<laughs> ใช่
อ่าเห็นไหมแต่ว่าถ้าใช้หลักต้อง
ไม่ให้ก็ได้
ทำต่อไปครับเจ้าพลังยักษ์นะครับเจ้าพลังยักษ์ตัวนี้ทำงานแข็งแกร่งมากๆเลยนะครับ
เราจะต้อง เคยเนี่ยชาวบ้านไอ้นี่มีความคิดนะ
ใช่
มันจะฆ่าแม่งฆ่าแม่เลย
กำลังปรับเขื่อนปรับแต่งเขื่อนหน้าดิน
ใช่ ใช่ไหม
ดินหน้าหน้าเขื่อนครับท่านผู้ชม
อันนั้น ก็จะ ตัดใจแล้วเออ
เนี่ยผมคุยเมื่อ
โอ้
ก็ได้ทั้งสองอันนะครับได้ทั้งลานอเนกประสงค์ได้ทั้งปรับหน้าดินก่อนลงเสาเข็มแล้วก็
คุยคุย
หน้าเขื่อนริมโขงด้วยนะครับท่านผู้ชม
คุยเรื่องกฎหมายเนี่ยนะ
ใช่
งานนี้ได้สองสามงานเลย
บอกเมียเขาว่า นะครับ
แต่ก็แต่ก็ก็ถูกหรอกทั้งเพราะว่าเราก็ใช้หลัก
ยิงนก ปืนปืนนัดเดียวได้นกสามตัวครับท่านผู้ชม
มาคุยกันดี คุยกันดีมันก็ดีคุยกันไม่ดี
นกสามตัวเลยนะครับ
ผมก็บอกแกว่าใจเย็นๆ ก็อันนี้ผมมาบอกแค่ว่า เฮ้ยผมผมก็เป็น ลูกน้องที่เอ่อมาคอยดูตรงเนี้ยเออ แต่เจ้านายครับผมก็บอกว่าเออก่อน
เพราะนั้น ที่ขาวๆหน่อยก็เป็นลูกชายของ ราคาจะ แล้วถูก
ครับก็คงรออีกไม่ช้าไม่นานก็คงจะได้เห็นลงเสาเข็มนะครับท่านผู้ชม
เราจะเป็นลูกชาย
เจ้า ผู้รับเหมาก็ถามที่ถามทางว่าจะวิธีการเอาเสาเข็มมายังไง
จะ
จะลงได้ใน ลำน้ำโขงก็หาทางแล้วนะครับท่านผู้ชม จะเอาเสาเข็มลงน้ำโขงแล้วไม่ช้าไม่นานก็เห็นนะครับต่อเสาเข็มแน่นอนครับท่านผู้ชม
จะแกล้ง คนที่มาแบบ
อ่าอ่าอ่าก็
นี่ก็จะเป็นนายช่างผู้คุมงานครับเสื้อสี
มันเกิดเป็นอย่างนี้
ฟ้าอ่อนๆนี้นะครับ
เขาทำเป็นอย่างนี้
จากทางหลวงจังหวัดของเราเนี่ยนะครับท่านผู้ชม
เอาหลักกฎหมายมามา
มาควบคุมดูแลการปฏิบัติ
ทำปุ๊บไอ้
ปฏิทำงานของ
ก็ไปช่วยก็
ผมบอกว่า
หมายก็พูดดีอยู่
คนงานนะครับ
เรา เป็นประชาชนทั่วไป
ทั้งรถแมคโครทั้งอะไรด้วยนะครับท่านผู้ชม
มีรายได้อะไรขอให้
อ่าอ่าก็พูดอย่างนี้
งาน
ใช่
ก็ต้องไปไปตามขั้นตอนนะครับ
ก็พูดดีๆ
แต่ไม่เป็นไปตามขั้นตอนก็งานก็คงไม่เสร็จไปตาม กำหนดนะครับ ครับคลิปนี้คงจะเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับท่านผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวสมบัติด้วยนะครับท่านผู้ชม
รถ
เอาไว้พบกันคลิปหน้านะครับท่านผู้ชมครับ
มันทำอะไรไม่มีใครทำอะไรหรอก คุยกันดี
เนี่ยพื้นที่ตรงนี้มันกว้างนะหน้าตาหน้าตาฝั่งเรามันจะกว้างกว่าฝั่งเขาไหม เออฝั่งเขามันจะกว้างเท่ากับเราไหม
น่าจะเท่ากันนะครับ
มาเป็นบางจุด ตอนนี้ไปสุดเปิดหรือยังเนี่ย